นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วค่ะ ที่ SawEsanBanthung ได้มาเก็บใบบัวบกไปยอง ยองกินน้ำมันค่ะ คุณประโยชน์ทั้งสารอาหาร ยองกินน้ำคือจังใบยานางเนาะค่ะ มาผู้แถวๆอำเภอสีชมพูค่ะ นี่ก็เป็นป่าไผ่มันก็จะอยู่พื้นที่สภาพทั่วไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเพื่อ SawEsanBanthung เก็บใบบัวบกพร้อมได้หน่อไม้แหนงหน่อไม้ไปแกงพร้อมนะคะ นี่ ลักษณะต้นใบบัวบก ต้นบ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่ามันก็แก่เนาะค่ะเนาะลักษณะใบมันแก่อยู่จ้าโอ้ยยายไพพี่อ่อนยายบางน้องตักแตกค่ะสะออนใบบัวบกหลายๆได้พูละถุงละถุง
โอ้ยยายวินหัวแล้วบัดนี้
มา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 เออนั่นนั่นแม่นเอาเสื้อแม่เอาเสื้อแม่อยู่นี่ละน้ำกันนี่ละอยู่น้ำกันนี่ละเขากำลังมันเอามันหลายหลายมันหลายหลายย้อนมันหลายหลายเมื่อยเก็บบ่ไหวจังค่ะว่ามันหลายหลายทั้งเนี้ยเป็นปลาให้แตกตะนานแตกอีกอ่ะสองใบนะนางนั่นหลานสาวค่ะเก็บใบบัวบก หลานสาวมันเก็บ ได้หลายเติบแล้ว แตกมันแม่นบ่ แตกเห็นต้นมันหลายๆมาเริ่มมันแล้ว <laughs> แตกพุ่นแตกพุ่นป้านึงเนี่ยแตกทั้งพุ่น เบิดเวิ้งเลยนั่น เออทั้งใต้ต้นไม้นั่นมาลูกใต้กอบมองกอบไผ่น้ำพุ่นน่ะแมนเปิ้ลเลยตอนหนาแตกน่ะ ทั้งหลังอีก ทั้งหลังอีกเต็มเลย เอาอย่าบางยางมา นะคะเก็บใบบัวบกโอ้ยหลายๆพี่น้องเอ้ย บางยายเราเก็บบ่ก้มบ่เงยแล้ววินหัวแล้ว <laughs> ต้นน้อยกับใบใหญ่ใบเก้อยู่ค่ะ พอยายบางข้างหลังจะพออีกก็จะวินแท้แล้วเนี่ยได้บักลายเติบค่ะ แต่อีหลอกยังบ่มีเนาะมีแต่ใบเอ็นบบก จ้าพี่อ่อนพี่อ่อนโชว์ดู โอ้ได้ถุงใหญ่หนึ่งค่ะ มีแต่ใบงามๆ ป่ะค่ะ เต็มถุงเลย
พอแล้วบ่ทันได้โดน
พี่อ้อนนะคะเก็บใบบัวบกโอ้ยถุงใหญ่หนึ่งเลยค่ะ
ไปป่าน่ะ ไม่ใช่ป่าเก็บเห็ดค่ะมันจะมีร่มได้ยังไง นี่แหละ ต้องเรียนหนังสือเก่งๆ
พี่อ่อน
แม่ก้มไหลอะ
เก็บฮอดบ่เบิด
เก็บพ่อบ่เบิด
แม่นเก็บฮอดเบิด
มาให้น่ะเก็บให้จักหน่อยนะ
เมื่อวานมันนี่ยังหาด้วย
แม่นเขาพูดต้องได้ยันหา
อันนี้ดอน
ก็ค่ะ
มันหนักมันแต่ขั้นเห็นแล้วมัน
นะ
ได้แต่พูดหลาย
หนักต้นใหญ่ต้นสูง
ว่ามันแค่มันเห็ดว่ามันสิค้านเก็บ
โอ้ยเชียร์มาตุ่มไว้เลยสันนะ <laughs> ตอนว่าสน
ๆถุงของพี่อ่อนค่ะเลยบักหลาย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 ค่ะ
รุ่นนี้กูอยากไปขึ้นไปทั้งเขาน้ำนางนั่งกูเด้ เนาะ
นี่ค่ะ จะไปยายค้นประชดค้นค่ะมื้อนี้ค่ะ
ไปมองพุ่นก็คือกัน
น้ำกัน
เออก็น้ำกันนั่นล่ะหักไล่เบิ่ง
นอกก่อ เข้าใจบ่
ค่ะได้บบกมาหลายหลาย
เจ็บางพี่น้องเนาะหลาย
มาแจกพี่แจกน้องไปย่องกินแมลง
ไปบ้านเมียบ้านยาก่อน
เดี๋ยวเสียนนึงอย่างเสียดายมัน
ไปทำนี่ต้นน้อยๆนี่เป็นที่อย่างละ ลาไปเอาซ้ำขาวมาให้ยายไปใส่ตั้งซ้ำไป
เดี๋ยวซ้ำข่าวไปละ ไปยังดิ
นั่นน่ะซ้ำขาวงวมไว้นะลูกไป มาให้หลาน เอามาใส่อันนี้ละ ใส่ใบบัวนะ ตั้ง
ได้ยินบ่ ไปยองให้ตุหนูกินวันที่19จะไปเก็บมาไว้ท่า
จุ่ม
สิไปเก็บไม้วันที่19นะเอาไว้ให้เธอยองให้ตู้หนูกิน
เส้นของเอาต่อเลย ไม่เสียนะเขาเลยเนี่ย หมดรุ่นจะเอาเด้อกันเอามาขายนะคนนะจ๊ะเด้อ